น่าจะมีอายุนะ
ผมใช้แค่เอ่อเฟซกับเอ่อฟีแชทอย่างเดียวครับ
ก็คือว่าตอนนี้คือว่าจะติดต่อเครื่องพี่ได้ต้องต้องทำยังไง
ให้เสียงมันดังอ่ะ
คือผมจะเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงติดต่อ
อ๋อติดต่อเบอร์ของผมนะฮะ
ใช่
จะได้รู้
โทรศัพท์ โอ้ยบ๊อบเป็นยังรุ่นนี้
ครับมันต้อง ให้คนช่วยเอาขึ้นนะครับมันลงไปลึกครับ
คนเจ็บเจ็บไม่เยอะคนเจ็บเจ็บไม่ยังไงเนี่ย
มาจาก
อุปกรณ์ฝั่งรุ่นมาเต็มอุปกรณ์เต็มเลย
คนต่างจังหวัดคนระยองครับ
เอาออกจากรถแล้ว
บ่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บ
ออกจากรถแล้ว
ออกจากรถมันแล้วบ่ ฮะ บ่ไปบ่ไป
อ่ามา มาจากไหนเนี่ย
อ่ามาจากระยองครับถ้าบ้านเกิดก็อยู่ทางเชียงรายนี่แหละ
เหรอแล้วเป็นยังไงถึง ไม่ชินทางหรือว่ายังไงครับ
อ๋อ
สันวะ
ขับรถปกติผมเพิ่งจะฝึกขับรถได้ไม่นานนี่นะ
เหรอ
แล้วก็ใบขับขี่ก็เพิ่งได้ไม่นานนี้
อ๋อ
ก็เลยขับรถเอ่อร้อย เหมือนก็เป็นอย่างนี้ครับ
เหรออ๋อ
ไปชนเขาด้วยนี่ ขยับไปแล้ว
ยืนยันครับถามหลายรอบครับว่าจะไม่ไปครับ
แจ้ง เจ้าที่บนสีด้วยเลย
ลงลึกขนาดนี้แขวนมีแขวนพระอะไรไหมเนี่ย
ไม่แขวนนะ
ไม่แขวนเหรอ
จะมองราคาสั้นดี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  ใต้รถ
ไหนไปไหนมา
จะไปส่งที่
ไหนอ่ะ
เฮ้ยยังหน่อยเว้ยวะ
มาเป็นสิบเมตรแต่จุดชนหมุนน้อยเยอะกว่าน่ะ
อ่า
รวมแล้วเป็นยี่สิบเมตรกว่าละนี่
โดนในแก้มแก้มขวาครับ
มาตามปกติครับคนหลังเขาก็ เลี้ยวมา ก็โค้งมาไม่เข้าโค้งอ่ะ
โค้ง ไม่เข้าโค้งมาเร็วไหม
โอ้มาล้อ ข้างยกเลย
เหรออืม
พอหลังเขาเขาก็จะจะลงนี่แล้วแหละเขาก็หักพวงมาลัยหลบมาชนผม
อ๋อ อ๋อครับผม
ครับผมผมมาอืมผมเบรก ผมเบรกให้
อืมอืม
แกก็ยังมาชนผม
ครับผม แล้วพี่มาจากไหนจะไปไหนครับเนี่ย
ผม เอาขี้ยางมาลงที่สีตังแล้วผมกำลังจะกลับบ้าน
อ๋อ อ๋อโอเค